ก็วันนี้ดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์แรกของ Makne Cosmetics ด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้น้องสองคนมาร่วมงานแฟนมีตเป็นครั้งแรกเลย ดีใจมากครับ แล้วก็แฟนๆล้นหลามมาก เพราะว่ายอดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
อ่าอ่า
ใช่ครับคือไม่คิดว่าแฟนคลับน้องจะเยอะขนาดนี้
อ่า
ใช่ เพราะว่าเวลาเล่นของเรากิจกรรมแค่เดือนเดียวเองแต่ยอดวันสุดท้ายนี่คือ
อ่า ครับ
ถึงแบบเที่ยงคืนไปก็ยังแบบสั่งกันเยอะมาก
อืม
ก็คือพลังน้องแบบไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทย คนญี่ปุ่นแบบเยอะจริงๆ
ครับ
ใช่
พูดถึงน้องๆสองคนในการหนึ่งว่าในการร่วมงานน้องๆทั้งสองคนหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็ น้องน่ารักเหมือนวันนี้เลยครับ <laughs> น่ารักเหมือนวันแรกแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับก็คือ
ครับ
เราชอบน้องชื่นชอบมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับด้วยนะครับพอได้มาทำแบรนด์ตัวเอง Makne เนี่ยก็ต้องเลือกเขาอยู่แล้วเป็นครั้งแรกเป็นสินค้าแรกก็ต้องเลือกนะครับแล้วก็เนี่ยใกล้หมดสัญญาแล้วด้วยจริงๆก็อยากที่จะต่ออยู่แล้วด้วย
อีกห้าปี
คิดว่า
เฮ้ย
<laughs> คิดว่าเพราะว่าเพราะว่าเราเอาแฟนมีตไปสุดท้ายเลยใช่เพราะนี้ก็อีกไม่กี่เดือนละใช่ครับ
เออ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  ครับ เออเอออ่ะต้าห์อู๋ออฟโรดบ้างฮะกับการร่วมงานกับแบรนด์นี้เป็นไงบ้างฮะ
ครับ โอ้ก็ผมดีใจครับดีใจที่แบบว่าเราจะได้มี cushion ดีๆใช้ทั้งปีจริงๆมันล้นมันเผื่อมันสามารถใช้ไปเผื่อแบบญาติ
เออ เออ
ผมส่งกลับไปบ้าน่ให้แม่ให้ญาติให้แบบพี่สาวอะไรเงี้ย
ใช
เออ
คือแบบใช้กันแบบโอ้โหไม่ต้องซื้อใช้กันเลย
ของพี่ของพี่
ให้ให้ทุกเดือน
ของพี่เอาไปขายนะครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรา เราเล่นครับเราเล่น
เออ
แซวเล่นแซวเล่น
เออเออ
ใช่ครับ
คือ
ยอ
ที่เราบอกว่าผู้ใช้ดีเพราะว่าจริงๆอ่ะใช้เองด้วย
เออ อ่า
ใช้จริง ๆ ไม่ได้แบบล้อเล่นแบบว่าในวันที่ในวันที่ไม่ได้แต่งหน้า
ครับ
ในวันที่แบบว่าฟรีไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยครับออกไปข้างนอกแบบ
ครับ
มันก็เราเราเป็นคนที่ทำงานเยอะ
อืม
มันก็หน้ามันก็มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่ามันได้ได้ Makne cushion มาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสูตร
สุดโกร
สูตร glow หรือว่าสูตร matte ก็คือมันสามารถเลือกใช้ได้
สูตร glow หรือสูตร match
ครับ
เลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันสีมันแบบเขาใส่ใจ
ใช่
พี่แฮกใส่ใจจริงๆ
แต่วันแรก
คือ
สี
คือจะบอกว่าแบบทุกหลายๆแบรนด์อะสีค่อนข้างจะเหลือง
เออ จ้ะ
ผู้ชายใช้อาจจะวอกได้ แล้วเราเป็นคนแบบชอบชอบ cushion อยู่แล้วเราก็เลยเลือกใช้เลือกทำสีที่ตรงผิวคนเอเชียที่สุด
ครับ อืมอืม อ่ะ
ซึ่งมั่นใจได้แน่นอนว่า Makne คือสีผิว cushion อะไม่เหมือนแบรนด์ไหนแน่นอน ตรงผิวผู้ชายเอเชียจริง
เนี่ยเขาใส่ใจใส่ใจจริงๆพี่แฮ
เออ
อืม
กใส่ใจมากก็เลยแบบ
คำพูด
อ่าสิ่งที่มันเข้ามาสิ่งที่แบบว่าเราเราได้รับจากเขาอะมันออกมาเป็น
อืม
Product
ครับ
แล้ว Product มันก็เล่าตัวมันเองเราใช้เองเราก็รู้ว่ามันดี
ๆใช่
คือ
อะไร
แล้วเขาใช้จริง
ดี
เออ
คนก็ตามเขาสองคนจริงๆอ่ะ
เออ
เพราะไปไหนก็ใช้ไปสงกรานต์ก็
ครับ
<laughs> ก็ยังถือมาโชว์อีกอ่ะ
เออ
เออก็เลยอืมเขาเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์เราอีก
อ่าอ่ะ ครับผมอ่ะต้าห์อู๋ออฟโรดพูดถึงงาน fan meet วันนี้หน่อยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ก็วันนี้ดีใจครับที่ได้มาเจอแฟนๆนะครับก็คือผมพูดตลอดเลยว่าคือช่วงนี้อ่ะผมทำถ่ายซีรีส์เยอะมากแล้ววันนี้ได้มาเจอแฟนๆอ่ะมันมีความสุขในการที่แบบมา
จ้ะ
on stage ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ได้กลับมาในในงาน
อืม
fan meet ของ Maknae
ครับ
ดีใจด้วยที่ได้แบบเป็นตัวแทนของ Maknae แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาร้องเพลงได้เจอทุกๆคนในวันนี้ด้วยครับ
อ่ะโอ้สามีนิดนึง
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเมื่อกี้ผมพูดกับแฟนคลับไปแล้วว่าเป็น Memorable Day ก็คือเป็นวันที่น่าจดจำเนาะเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางก็ขอบคุณพี่แฮกด้วยที่ที่เป็นคนทำให้มันมีวันนี้ขึ้นมา
อืม
เป็นวันเป็น
อืม
hub ที่ทำให้เกิดการเจอกันระหว่างแฟนคลับกับพวกเรา แล้วก็เป็นหนึ่งวันที่น่าจดจำที่มันแบบมัน Wonder the Sea มันสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าตัวแฟนคลับเองอะครับก็ได้ทั้งเขาเรียกว่าความทรงจำกับพวกเราทั้งสองคนในวันนี้ในอีเวนต์นี้
นั่นสิ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รวมถึงได้สินค้าดีๆไปด้วย ผมรู้สึกว่าอีเวนต์นี้มันเกิดขึ้นมา มันก็มีหลายๆอย่างสิ่งที่ดีที่สุดคือความทรงจำ
ครับ
อืม
ชุดเชิ้ตจัดเต็มมากแฟนคลับ
ใช
ใช่จะเต็มมากคือผมมา
่
อยู่ในธีมทะเล
แค่สูทแต่ว่าแฟนคลับคือมาแบบเป็นแบบว่าหูเออร์ซูล่าเลยอะไรอย่างงี้
ใช่
อืม
เดี๋ยววันหลังเราใส่ใส่บ้างไหม
อะไรนะ
เลย
ให้
กลัวเหมือนกันตอน
ได้
ให้เป็นเจ้าเจ้าสมุทรจริงๆอ่ะ
แรก
เอออ่ะ
เดี๋ยวอัพโหลดมาเป็นแบบว่ามาเป็นแบบอันนี้เลยเดี๋ยวเป็นอะไรนะเป็น Under the Sea ปูปู
อ๋อ Under the sea
เดี๋ยวพี่เป็นสปองบ๊อบ
เอ้ย
อ๋อ Under the sea
เออ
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 อ่ะฝากหน่อยครับ ผลิตภัณฑ์นี้อ่ะดีๆ
ครับผม
อ่ะให้ให้
นี้อ่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากมักเน่ด้วยนะครับผมก็ใครที่กำลังหา cushion นะฮะใช้นะครับไปลองดูก่อนลองใครที่ยังไม่เคยใช้ลองดูตัวเดียวจบจึ้งแน่นอนจริงๆ
อืม
confirm
อ่าครับโอเคผู้บริหารฝากอีกนิดนึงครับ
ครับก็ฝากแบรนด์ Maknecosmetics ด้วยนะครับเป็นแบรนด์คนไทยจริงๆแล้วก็เป็นน้องใหม่ในวงการมากๆแต่ว่าเราหัวใจใหญ่มากเราตั้งใจมากเปิดตัวสินค้าแล้วเราเลือกน้องเลยนั่นหมายความว่าเรามีความเชื่อมั่นในแบรนด์ของเรามากๆนะครับในอนาคตยังมีอีกหลายสินค้าเลยที่เราจะเปิดตัวนะครับก็ฝากติดตามแบรนด์ Makne ด้วยครับ
อ่าโอเคครับผมประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้
ครับผม
ครับ
สัมภาษณ์ต่อ
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องถ่ายรูปกับทางอีกทีไหมครับ
ได้เลยครับ
insert insert กันนะพี่นะ
อ๋อเอสครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึง
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะอันนี้นะหนึ่งสองสามค่ะ เปลี่ยนค่ะ หนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วข้างบนนะครับขออนุญาตครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม